แข้งดังคนต่อไปที่มีโอกาสย้ายในตลาดซัมเมอร์นี้ขอย้ายข้ามลีกไปลีกบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับแข้งนั้นก็คือฟลอเรียน เวียร์ตซ์นั่นเองฟลอเรียน เวียร์ตซ์นะครับตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์คือนักเตะที่เก่งที่สุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยนักเตะจอมพลิ้วรายนี้นะครับพร้อมที่จะโบกมือลาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่แล้วแต่จะเลือกย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกอย่างเสือใต้หรือว่าย้ายไปต่างแดนเลยอันนี้ก็น่าคิดนะครับก่อนหน้านี้ทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลนะครับก็อยากได้ตัวฟลอเรียน เวียร์ตซ์นะครับไปร่วมทีมแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าตำแหน่งก็อาจจะทับกับมาร์ตินโอเดนการ์ดนะครับเพราะว่าทั้งคู่เป็นพวกจอมสร้างสรรค์หรือว่า playmaker นั่นเอง นอกจากอาร์เซนอลนะครับก็ยังมีลิเวอร์พูลเลอัลมาดริดหรือแม้กระทั่งบาร์เซโลนาก็เป็นอีกสโมสรที่อยากได้ตัวฟลอเรียน เวียร์ตซ์เช่นกันแต่งานนี้ถ้าใครอยากได้ฟลอเรียน เวียร์ตซ์คงต้องควักกระเป๋าแบบว่าหนักๆก้อนโตๆพอสมควรเลยทีเดียวเชียวแหละจริงไหมครับผม